เวลาขับรถกลางคืนตาไม่พร่าที่เรามองเห็นเป็นหยากไย่ในตามันจางลง อายุ สี่สิบเอ็ด ครับ ปกติเป็นคนที่ขับรถบ่อย แล้วก็ชอบเล่นโทรศัพท์มือถือในเวลากลางคืน รู้สึกว่าตาพร่าบ่อย เวลาขับรถกลางคืนเนี่ยเราจะมองเห็นแสง เวลาขับรถแล้วมันรู้สึกว่ามันลำบาก แล้วมันจะแสบตา แล้วก็รู้สึกจ้ามาก จนแบบกลัวว่าจะเกิดอันตรายในอนาคตได้ครับ ก็จะเป็นก่อนนอนนะฮะกลางคืนแล้วก็ปิดไฟเล่นคราวนี้พอจ้องไปนานๆแล้วรู้สึกว่าแสบตามีน้ำตาไหลแล้วรู้สึกเหมือนเรามองเห็นภาพเหมือนเป็นหยากไย่อะครับ ก็มาสะดุดตาที่แบรนด์คอนีต้าเนี่ยเราก็เลยลองทานดูก็ทานไปได้ประมาณ ห้าถึงหก วันนะครับเวลาขับรถกลางคืนเนี่ยเราสามารถมองเห็นแสงได้ชัดเจนขึ้นเวลามีรถสวนอะไรอย่างเงี้ยฮะตาไม่พร่าแล้วก็ไอการที่เรามองเห็นเป็นหยากไย่หยากไย่ในตาก่อนหน้านี้มันจางลงมันลดลงก็รู้สึกว่าดีขึ้นมากเลยครับ